สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับลักกี้นิกินะครับผมนะก็อยู่ในค่ายลักกี้นิกิเหมือนเดิมนะครับผมนะมาพี่น้องไอ้มาต่อ อี พี สองกันนะครับผมนะที่เล่นสวีทบดเกลือแตกไว้นะครับผมนะ มานำกันรถครับผมเบ็ดหนึ่งร้อยหาครับผมนำมาลด ลุย เดี๋ยวงัดทางงัดกันไปเลยครับผม อ่าเบ็ดร้อยหาครับพี่น้องนะ มาลองเบิ่งดูนะครับผมนะมีทุนหนาๆนะครับ อ่า ก็ไปเล่นสวีทบดเกลือมาแตกมานะครับผมนะสามหมื่นนะครับ <laughs> สวีทโบดเกลือนะครับผมนะเจอบ้างเดียวนะครับบ้างใหญ่ครับพี่น้องนะ อย่ามาเจอบ้างใหญ่เกมนี้ดูมันเป็นจังไดนะครับผมนะลองใส่เบ็ดลอยเบิ่งดูมันจะแตกขนาดไหนเนาะครับเนาะ เสียงก็เริ่มเริ่มมาแล้วครับเสียงเริ่มมาแล้วนะครับผมนะอุ้ย พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าคาบอยนะครับผมเป็นนายอำเภอเถียงกันอีกนะครับผมจะว่านายอำเภอ <laughs> บ่เป็นคาบอยผมจะว่า <laughs> โอเคครับผม เอาแล้วไงวายมาสวยครับผม ลองจัดหนักๆดูสักหน่อยแล้วเป็นไรไปนะครับผมนะลองจัดเกม นี้หนักๆหน่อยนะครับกับวายเวสลุนดาวนะครับผม <laughs> วายเวสลุนดาว ก็รุ่นดาวอีนี้แหละครับผมนะลุ้นดาวทั้งเลี่ยงนะครับผม บ่ดูบ่เสียเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจักหน่อยเดี๋ยวก็ลุ้นดาวนะครับผมนะ โอ้จัดสปินไปหมื่นหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยได้คืนสองพันเจ็ดนะครับ เปิดแรกก็โอ้ยก็จะเกลือเลยบ่จะเค็มปีเลยบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> จะเค็มปีเลยบ่ เรียบร้อยครับพี่น้องก็แตกครับผมพันแปดนะครับเนาะโอเคไม่แรกครับผมได้คืนสี่พันเก้านะครับจัดไปหนึ่งหมื่นนะครับเนาะน้ำตาจะไหลนะครับผมนะ เอาลุยกันต่อลวดนะครับผมมานำกันต่อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยครับผมนำมาลวดนะครับ จังไดทุนเขาก็เหลืออยู่นะครับผมนะทุนห้าพันนะครับเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าอยากใหญ่ใจตรงนิ่งนะครับ อย่าเสียดายกำไรที่ได้มานะครับเนาะ จังไดทุนเขาก็อยู่นะครับหาทุนเขาหาพันนะครับ จังไดเขาก็อยู่ เกมไม่มวยค่ายสล็อต PP นะครับผมนะสล็อต PP เนี่ยมันต้องใช้ทุนหนาครับพี่น้องเนอะ ไม่ใช่ทุนหน่อยครับมีจะตายกับตายครับผมอีหลีถ้าทุนหน่อยเนี่ยตายกับตายเลยนะครับผมลองดูแล้วนะครับผมนะ ทุนสามร้อยทุนห้าร้อยทุนหนึ่งพันเนี่ยตายเรียบครับผม <laughs> จริงๆนะครับถ้าไม่ดวงจริงๆไม่แตกนะครับผมบอกเลยนะครับแตกยากมากครับผม แต่ถ้าได้แตกก็แตกหนักครับผมโอ้น่าเกลียดว่ะ โอ้น่าเกลียดโพด จัดไปมือหนึ่งได้คืนพันหาสิบบุนี่ไหม แม่ม <laughs> สังเว้ย โอ้ยน่าเกลียดโพด ใจให้เว้ย เอาบัดนี้ อุตส่าห์ไปแตกสวีทโบดเกลือมานะครับผมนะ บ่เหลือทุนเจ้าของจ้อยนะครับโอ้ยข่อยขึ้นหนังงูนะวะ <laughs> โอ้ยไม่มาเลยนะครับน่าเกลียดเกินจัดสปินตั้งสองไม้แล้วนะครับเนี่ยลุ้นแต่ดาวเนี่ยมันจะลุ้นทำไมนักหนีนักหนาเนี่ยเอาไว้นะแม่เออ โอเคได้สปินเพิ่มครับ <laughs> พอได้แล้วก็เว้าเสียงหวานมาด้วย เอา มันน่าเกลียดเกินนะครับจัดสปินหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับได้คืนหนึ่งพันห้าสิบนะครับผมนะ อยากนำมาอีกสักทีนะครับเนาะ เอาสวยงามนะครับผมนะ เอ็กสี่ free spin ครับพี่น้องก็จะแตกให้ข่อยบ่นี่ เออแตกบ้างน้อยๆครับพี่น้องเอ้ยสองพันห้าครับผม เยี่ยม เยี่ยม <laughs> โอ้ยอย่ามาขี่ให้เถอะ ขยันแล้วเนี่ยเขาว่ามันเป็นเกมเกลือนะครับผมนะโอ้ย อย่างวะ แตกน้อยๆครับผมบังน้อยๆครับสองพันเจ็ดเนาะครับเนาะ โอ้ยเจ๊งอีกแล้วครับพี่น้อง อย่างวะ ยังไม่ทันได้กำไรจากไม่อยู่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ยไปลุยกันตัวครับผม นั่นเล่นไปเล่นมาเขาดากเจ้าของจ้อยนะครับผม <laughs> ละสังเด้ โอ้ยเล่นไปเล่นมาเขาดากเจ้าของจ้อยนะครับผมนะคือโหดจังวะ มันคือโหดแท้พี่น้อง มันคือไล่กาดจังวะ โอ้เบิ่งกันนะเผื่อโอ้ยเลี้ยงโอ้ย บางนี่เนาะถ้าได้ไว้เลี้ยงสามตัวเนาะ เฮ้ย <laughs> ยังวะ โอ้ยสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผม นั่นรุ่นตะดาวแม่เอาโอเคสวย <laughs> สวย สวย เอาแล้วไง โอ้ย ตายเนี่ยตายเนี่ยครับผมมาตายเนี่ยตายเนี่ยเนาะครับเนาะ เอาบางนี่มีแตกก็ไม่ได้ก็ไปเออเกี่ยวกับผมสวยสวยงามงามเนาะครับเนาะเอาแปดพันแห่ครับได้กำไรแล้วครับผมเอาฉลอง <laughs> โอ้ถ้าได้กำไรครับพี่น้องเอ้ยเหรียญมานะครับผมนะ โอ้ยเอาเลิกเอาชัยหน่อยละกันนะครับเออเอ็มเกี่ยวกับผม เอาเลิกเอาชัยนะครับผมนะ เอาแล้วไงบางนี่มีแตกอีกครับพี่น้องเอ้ย เอ็มเกี่ยวกับผมหกพันเก้าไปเลยเออสวย จังสี่นะเมีย จังสี่นะเมียอือ ไม่ว่าอะไรมาก็ให้มันเต็มเคียงจังสี่แหละเอออีกพันเจ็ดครับพี่น้องเอ้ย เอาจบสองหมื่นห้าครับบังนี่เป็นไหนเป็นไหน ได้กำไรบ่นี่มาเดี๋ยวจัดกันต่อเลยนะครับ โอ้ยยังไม่ทันได้กำไร <laughs> โอ้จัดสปินยาวๆเลยครับพี่น้องเอ้ยจัดหนักยาวๆเลยนะครับ เอาจนกว่าจะแตกอะครับผมนะบ่แตกก็ต้องถอยอะครับถอยได้พอถอยนะครับผมนะ โอ้ยฮ้อนแฮงครับผม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> หลุมกระบ่มีเนาะฮะขวามึงเอ้ย <laughs> โอ้ยลุ่นตะดาวนะครับ อยากได้ไว้เลี้ยงกันแบบสวยๆงามๆหน่อยไหม เลี้ยงกันปั๊บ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 ไม่ว่าอะไรมาก็ติมเคียงนะครับเกมนี้ถ้าวายล็อกแบบล็อกแบบ ล็อกตั้งแต่สองสามรอบแรกนะครับบอกเลยสบายนะครับ แต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเป็นแต่อย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแต่อย่างเงี้ย โอ้ดูมันดิ เอ้ย free spin ก็เหลืออยู่สอง free spin แล้วนะครับเออโอ้ยแถวหน้าก็บ่มาให้จักหน่อยเนี่ยนะจักตัวเนี่ยนะบังเนี่ย เฮ้อ <laughs> อีหยังมันก็ขี่ให้แท้ ขี่ให้อีหลีเด้อพี่น้องมันบ่ได้ขี่ให้เล่นๆนะมันขี่ให้ของแท้เลยนะครับผมนะ โอ้ยเจ๊งอีกแล้ว <laughs> เจ๊งอีกแล้วไป ใส่กับตัวรวดนะครับผมนะไป หลายไม้แล้วเด้อนี่ข่อยหัวจะได้กำไรไม้เดียวนี่นะครับตั้งแต่เล่นมาเนาะครับเนาะได้กำไรไม้เดียวอีหลีครับผม โลกหน้าเจ๊งเบิดเลยครับผม <laughs> โอ้ยเกมเกลืออีหลีตัวนี้ เกลือของแท้แน่นอนนะครับผมนะ สี่ free spin นะครับก็น่าจะ free spin จริงๆนะครับดูแล้ว <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย แตกแสนจักบาทเลยนะ แตกให้ท่านผู้ชมตกใจจักบาทเลยนะ โอ้ย โอ้ยวายแถวสองไปไหนนะเพี้ยน โอ้ย อีหยังวะ เอา โอ้มาเต็มเคียงเลยครับพี่น้องเอ้ยเงียบจ้อยเลยครับผม เงียบปิดครับผมแห้งเหรียญแห้งเงียบนะครับผมนะเกมนี้เนาะ เรียนไปก็เงียบไปนะครับผมนะที่ให้หลายนะครับ นาที่เตียกกระจุยกระจายเห็นจักบาทเนี่ยเด้อเว้ยโอ้ยไว้แถวสองบ่มาเลยครับผม รอบสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับผมเจ๊งอีกแล้ว เจ๊งอีกแล้ว <laughs> ไป เราเถอะนะครับผมนะเลิกเถอะนะครับ ถ้าบ่เลิกถ้าฝืนต่อไปก็คงจะเบิดดากแท้ๆนะครับผมนะ ไปเลิกกันดีกว่านะครับก็ทุน ห้าพัน นะครับก็ได้มาที่ หมื่นสองพัน ก็เอาละนะครับผมนะได้ สามหมื่น บ่เอานะครับมันหลายโพดนะครับก็เป็นนักปั่นใจบุญนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะได้แล้วก็คืนเขาไปนะครับเป็นนักปั่นใจบุญนะครับเนาะ <laughs> ไปไปได้ไปหาปั่นโลมาม่ากันดีกว่านะครับป้ายป้ายป้าย